ส่วนที่สาวกเข้มงวดกว่าพระองค์ อุทายิ สาวกของเราฉันอาหารเพียงโกสะหนึ่งบ้าง ครึ่งโกสะบ้าง เท่าผลมะตูมบ้าง ครึ่งผลมะตูมบ้างก็มีอยู่ ส่วนเราอุทายิ บางคราวฉันเต็มบาตร เสมอขอบปากบ้าง ยิ่งขึ้นไปกว่าบ้าง อุทายิ สาวกของเราถือผ้าบังสุกุล ทรงจีวรเศร้าหมอง เธอเหล่านั้นเก็บผสมผ้าชายขาด จากป่าช้าบ้าง จากกองขยะบ้าง จากที่เขาทิ้งตามตลาดบ้าง ทำเป็นผ้าสังฆาฏิแล้วทรงไว้ก็มีอยู่ ส่วนเราเอง อุทายิ บางคราวก็ครองจีวรที่พวกคหบดีถวาย มีเนื้อนิ่มละเอียด อุทายิ สาวกของเราถือบิณฑบาตเป็นวัตร เที่ยวไปตามลำดับเป็นวัตร ยินดีแต่ในภัตอันมีอยู่เพื่อภิกขุตามธรรมดา เมื่อเที่ยวไปตามระวางเรือน แม้มีผู้เชื้อเชิญด้วยอาสนะ ก็ไม่ยินดีรับ ก็มีอยู่ ส่วนเราเอง อุทายิ ในบางคราว ฉันข้าวสุกแห่งข้าวสาลีไม่ดำเลย มีแกงและกับเป็นอันมาก อุทายิ สาวกของเราถืออยู่โคนไม้เป็นวัตร อยู่กลางแจ้งเป็นวัตรก็มีอยู่ เธอเหล่านั้นไม่เข้าสู่ที่มุงบังเลยตั้งแปดเดือนก็มีอยู่ ส่วนเราเอง อุทายิ บางคราวอยู่อาศัยในเรือนมียอด อันเขาฉาบทาทั้งขึ้นและลง ไม่มีรูรั่วให้ลมผ่าน มีลิ่มสลักอันขัดแล้ว มีหน้าต่างอันปิดสนิทแล้ว อุทายิ สาวกของเราผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถือเอาป่าชัดเป็นเสนาสนะอันสงัด เธอเหล่านั้นมาสู่ท่ามกลางสงฆ์ทุกกึ่งเดือน เพื่อฟังปาติโมกข์เท่านั้นก็มีอยู่ ส่วนเราเอง อุทายิ ในบางคราวอยู่เกลื่อนกล่นด้วยหมู่ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกา พระราชา อำมาตย์ของพระราชา เดียรถีและสาวกของเดียรถี อุทายิ ถ้าสาวกของเราจะสักการะ เคารพ นับถือ บูชาเรา แล้วเข้ามาอาศัยเราอยู่ เพราะคิดว่า พระสมณโคดมเป็นผู้ฉันอาหารน้อยเป็นต้นแล้วไซ อุทายิ สาวกของเราเหล่าที่มีอาหารเพียงโกสะหนึ่งเป็นต้น ก็จะไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาเรา แล้วอาศัยเราอยู่ เพราะเหตุนี้